ช่วงที่เราลูกเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะเริ่มออกจากเราไปละพอวันที่เขาเริ่มโตเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาออกจากอกเราไปแล้วเนี่ย เราจะไม่ได้ ไม่มีโมเมนต์แบบนั้นกับเขาอีกแล้วมันยาก
บางทีคุณพ่อกับคุณแม่ก็ออกตั้งแต่ก่อนจะตื่น แล้วก็กลับหลังนอนก็ช่วงเวลาตรงนั้นก็จะหายไป จะเหลือแค่วันหยุดอย่างเดียว
คือถ้าเราไปดึงเขาไว้ตลอดเวลาเนี่ยเรา เราทุกข์ เราทุกข์เขาก็ไม่มีความสุขด้วย
ครับ
เออเขาก็เป็นคนสอนเรานะไม่ใช่เราไปสอนเขาก็เริ่มเรียนรู้แล้วว่าเราต้องทำตัวยังไง อะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วสิ่งที่เราต้องต้องเรียนรู้จากเขาเองนะ คือเขาไม่ได้เป็นของเราแล้วเขาเป็นตัวของเขาเอง อันเนี้ยถ้าคุณพ่อคุณแม่ทำทำตามนี้ได้เราก็จะมีความสุข
ข้อคิดที่ได้จากครอบครัวนี้นะครับคือการแบ่งเวลาให้กับลูกๆก่อนที่พวกเขาจะเจริญเติบโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ครับผมหวังว่านี่จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้คุณผู้ชมทางบ้านที่เป็นทั้งคุณพ่อและคุณแม่ได้ฉุกคิดแล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าพวกเขาได้แบ่งเวลาให้กับลูกๆพอแล้วหรือยัง
ป้าเดี๋ยวเย็นเนี้ยจะพาลูกไปกินข้าวที่ไหนดีอะลูกเพิ่งสอบเสร็จ
ไปกินอาหารญี่ปุ่นดีกว่าวันนี้ป้าอยากกินราเมง
โอ้ราเมงอีกแล้ว
เอ้าเราไม่ได้กินมานานแล้วนะ
อ่ะโอเคโอเคราเมงก็ราเมง
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านตรงนี้ก่อนบ้านตรงนี้ก่อนดูซิให้อาหารปลาหน่อย
เออป้าพรุ่งนี้หมอนัด
พูดเลยตกใจเลย
ป้าไปได้ไหม
ว้าวพรุ่งนี้ป้าก็ติดประชุมแล้วด้วยสิ มาลองลองลองถามที่ทำงานได้ไหม
อืม ป้าลาวันหนึ่งไม่ได้หรอ
ไม่ได้เพราะว่าลาบ่อยแล้วว่าเจ้านายเขาก็ บอกว่าลองหาคนไปแทนได้ไหมมาลองคุยที่ทำงานได้ไหมล่ะ
งั้นเดี๋ยวต้องลองโทรไปที่ออฟฟิศดูนะว่าจะเลื่อนประชุมได้ไหม
เออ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 ถามเขาหน่อยนะเดี๋ยวคราวหน้าไปจะพยายาม ไปพาลูกไปหาหมอแล้วกัน
อ่ะโอเคตามนั้นละกัน
อ่าอ่าโอเคโอเคก็ได้ได้ อ่า โอเคโอเคอ่ามามาไปเดี๋ยวนี้พาลูกไปกินราเมนดีกว่าอยากกินราเมน
แล้วกัน โอเค
โอเคไหม อืม
เห็นว่าคุณพ่อกับคุณแม่ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงที่คุณพ่อกับคุณแม่ทำงานประจำเนี่ยมีเวลาให้กับลูกๆเยอะไหมครับ
ช่วงทำงานประจำก็ส่วนใหญ่ได้แค่เสาร์อาทิตย์กับเทศกาลครับ แค่นั้นเองที่เหลือก็ทำงานออฟฟิศ เออเวลาก็จะมีแค่นั้นไม่ได้เยอะมาก
เช่นกัน
อืม
ส่วนใหญ่ก็มีแค่คุณแม่แย่กว่าด้วยคุณแม่ทำงานวันเสาร์ก็จะเหลือแค่วันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดธรรมดาที่เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์
อืม
ตอนที่คุณพ่อกับคุณแม่ตัดสินใจที่จะลาออกจากงานประจำเนี่ยมีเรื่องให้หนักใจไหมครับ
มีเรื่องให้หนักใจไม่ได้หนักใจดีกว่ากังวลเฉยๆเพราะทำงานประจำมันก็มีเงินเดือนชัดเจนเนาะ พอจะมาทำธุรกิจมันก็ต้องเสี่ยงอะ แต่ว่าเราก็มองว่าความเสี่ยงก็น่าจะมีความคุ้มค่ารอเราอยู่เนาะเออก็เลยตัดสินใจออก แล้วไปประกอบกับช่วงน้ำท่วมด้วยปีห้าสี่
ของคุณแม่ไม่มีค่ะกลับมาทำธุรกิจที่บ้านค่ะ
อืม
งั้นมาถามฝั่งลูกบ้างดีกว่าครับว่าตอนช่วงที่คุณพ่อกับคุณแม่ทำงานประจำคุณพ่อคุณแม่มีเวลาให้กับเราเยอะไหมครับ
น้อยมากครับ เพราะว่าบางทีคุณพ่อกับคุณแม่ก็ออกตั้งแต่ก่อนจะตื่น แล้วก็กลับหลังนอนก็ช่วงเวลาตรงนั้นก็จะหายไป จะเหลือแค่วันหยุดอย่างเดียวครับ
อืมแล้วพอทั้งคู่มาทำธุรกิจส่วนตัวแล้วมีเวลาให้กับเรามากขึ้นไหมครับ
มากขึ้นครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องออกจากบ้านตั้งแต่เช้ากลับดึก ก็จะมีเวลาตรงส่วนนั้นเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
อืม
แล้วในครอบครัวสิริฟ้าชอบทำกิจกรรมอะไรร่วมกันครับ
ก็คงเหมือนครอบครัวทั่วๆไปอะครับไปเที่ยวด้วยกันช่วงวันหยุด มีทานข้าวเย็นบ้างอะไรเงี้ย ก็เป็นเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงแต่ก็พยายามหากิจกรรมร่วมกันบ่อยๆอืม
อาแล้วแบบมีกิจกรรมไหนที่ชอบทำแบบทุกคนในครอบครัวชอบทำเป็นพิเศษไหมครับ
ชอบไปเที่ยวค่ะ
ชอบไปเที่ยว
ทุกทุกวันหยุดเราก็ไปเที่ยว
อืม
แล้วก็มีไปทานข้าวร่วมกันทุกวันอาทิตย์
อืม
จ้ะ
คุณพ่อมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับในฐานะที่ว่าลูกของเรากำลังจะเข้าสู่วัยของผู้ใหญ่แล้วครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นคุณพ่อเนี่ยคิดว่าช่วงที่เราลูกเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะเริ่มออกจากเราไปละงั้นช่วงเล็กๆถึงแม้เขาจะร้องไห้งอแงนะก็คิดว่าอุ้มเขาบ่อยๆดีกว่าเพราะว่าวันพอวันที่เขาเริ่มโตเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาออกจากอกเราไปแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้ไม่มีโมเมนต์แบบนั้นกับเขาอีกแล้วมันยากเพราะว่าตอนนี้เขามีพี่ชายด้วยเราเรียนรู้จากพี่ชายแล้วพี่ชายเริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาก็จะมีส่วนตัวของเขา อ่ามามาถึงอาร์ตเองเราก็เริ่มเรียนรู้แล้วว่าเราต้องทำตัวยังไงสิ่งที่เราต้องต้องเรียนรู้จากเขาเองนะคือเขาไม่ได้เป็นของเราแล้วเขาเป็นตัวเขาเอง
ครับ
อันเนี้ยถ้าคุณพ่อคุณแม่ทำทำตามนี้ได้เราก็จะมีความสุข คือถ้าเราไปดึงเขาไว้ตลอดเวลาเนี่ยเรา เราทุกข์ เราทุกข์เขาก็ไม่มีความสุขด้วย
ครับ
เออเขาก็เป็นคนสอนเรานะไม่ใช่เราไปสอนเขาอืมอันนี้ฝากไว้
อ๋อถือว่าดีมากๆเลย
อืม อืม
แล้วในครอบครัวสิริฟ้าตอนนี้แบบอยากทำกิจกรรมไหนร่วมกันเป็นพิเศษไหมครับ
อ๋อ
ก็กิจกรรมที่ร่วมกันอะไรก็ได้ที่ทำเพื่อสังคมทำเพื่อส่วนรวม
อืม ถ้าถามพ่อตอนนี้เนาะเข้าวัด
อ๋อ
เพราะว่าเด็ก รุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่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 ค่อยได้เข้าวัดแต่แต่แต่สำหรับอาร์ตเนี่ยก็ยังมีพาใส่บาตรบ้างนะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้คิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงที่ดีที่ก่อนที่เขาจะโตโตเป็นวัยรุ่นเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พาเข้าวัด มาทำบุญกัน ทำบุญกันอืม
ครับแล้วแล้วฝั่งคุณลูกว่าไงครับ
ก็เห็นด้วยครับ ไม่ได้เข้าวัดนับครั้งได้ก็อยากมาทำบุญสักครั้งครับ
อาได้เลยครับงั้นเราไปทำกิจกรรมร่วมกันกันเลยดีกว่าครับผม
อืม พอจะมาทำธุรกิจมันก็ต้องเสี่ยงอะ แต่ว่าเราก็มองว่าความเสี่ยงก็น่าจะมีความคุ้มค่ารอเราอยู่เนาะเออก็เลยตัดสินใจออก
เพราะว่าบางทีคุณพ่อกับคุณแม่ก็ออกตั้งแต่ก่อนจะตื่น แล้วก็กลับหลังนอนก็ช่วงเวลาตรงนั้นก็จะหายไป จะเหลือแค่วันหยุดอย่างเดียวครับ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องออกจากบ้านตั้งแต่เช้ากลับดึกก็จะมีเวลาตรงส่วนนั้นเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ช่วงที่เราลูกเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะเริ่มออกจากเราไปละเราจะไม่ได้ไม่มีโมเมนต์แบบนั้นกับเขาอีกแล้วเขาก็จะมีส่วนตัวของเขาเราก็เริ่มเรียนรู้แล้วว่าเราต้องทำตัวยังไง งั้นช่วงเล็กๆถึงแม้เขาจะร้องไห้งอแงนะก็คิดว่าอุ้มเขาบ่อยๆดีกว่าเพราะว่าวันพอวันที่เขาเริ่มโตเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาออกจากอกเราไปแล้วเนี่ยคือเขาไม่ได้เป็นของเราแล้วเขาเป็นตัวของเขาเอง
การมาทำบุญทำกุศลของโยมทั้งครอบครัวเนี่ยเป็นความสมัครสมานสามัคคี ไม่ใช่ต่างคนต่างไปวันเรียนลูกก็ไปเรียนวันทำงานพ่อก็ไปทำงานแม่ไปทำงาน พอวันหยุดต่างคนต่างลูกก็นอนบ้างพ่อนอนบ้างแม่นอนบ้างหรือลูกก็นัดเพื่อนบ้างแม่นัดเพื่อนพ่อนัดเพื่อน ครอบครัวไม่เคยเจอหน้ากันเลยวันๆนี่การทำอย่างนี้ดีนะ พอวันหยุดปุ๊บนัดกันวันนี้เราจะไปทำบุญที่ไหนเราจะไปบำเพ็ญประโยชน์ที่ไหน ทำให้ครอบครัวมีการพูดคุยกัน พระพุทธเจ้าสอนเรื่องชีวิตที่มีความสุข เราต้องทำชีวิตของเรามีความสุขไม่ใช่ไปอ้อนวอนขอจากใครให้เรามีความสุขต้องทำเอาเอง ครอบครัวถึงจะมีความสุขถึงเวลาลูกไปเรียนพ่อแม่ไปทำงานถึงวันหยุดรวมตัวกันมาทำกิจกรรมร่วมกันมีปัญหาอะไรพูดคุยปรึกษากัน ครอบครัวก็จะมีความสุขความสุขเนี่ยต้องทำอย่างต่อเนื่องเหตุของมันเนี่ย เราทำอย่างนี้ต้องทำอย่างต่อเนื่องทำทุกอาทิตย์ทำทุกเดือนทำตลอดไปเพราะอยากมีความสุขนี่นะก็ฝากไว้เรื่องของการกระทำของตัวเรานะ ตั้งบนนี้ ตั้งจิตก่อนนะ น้อมไปเพื่อหมู่พระสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลมีสมเด็จพระพุทธเจ้าเป็นประธานอาตมาภาพเนี่ยเป็นผู้แทนตั้งนะโมสามจบ
การทำบุญและการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับวัด ถือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ครอบครัวสิริฟ้าได้เลือกมาทำกัน การทำกิจกรรมนี้ทำให้คนในครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกัน และยังสามารถทำประโยชน์พร้อมกับสร้างความสุขให้กับคนในครอบครัวและคนอื่นๆในสังคมได้อีกเช่นกัน การกวาดพื้นบริเวณลานวัด หรือการทำความสะอาดห้องน้ำเพื่อให้ผู้คนที่มาทำบุญได้ใช้สถานที่ที่สะอาด นอกจากนี้การพาลูกๆที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นให้กลับมาเข้าวัดเพื่อให้มีจิตใจที่สงบและเข้าถึงพระพุทธศาสนา ก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ครอบครัวอื่นสามารถนำมาใช้ได้ และกิจกรรมที่พวกเขาได้ทำก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นถึงการทำความดีและการใช้เวลาร่วมกับคนในครอบครัวครับ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้ทั้งใน Facebook และ YouTube ของโครงการไถ่ชีวิตพ่อแม่คืนครอบครัว และหากท่านไหนอยากแสดงความคิดเห็นก็สามารถคลิกได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ